สาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานได้รับการขนานนามว่าดินแดนแห่งไฟ เนื่องจากมีแหล่งทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ รวมทั้งยังเป็นศูนย์กลางของศาสนาโซโรแอสเตอร์ ลัทธิบูชาไฟ ดินแดนที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานแห่งนี้มีเสน่ห์น่าค้นหามากมาย AbdulThaiTube จะพาคุณไปยลเสน่ห์ดินแดนแห่งไฟ ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของอาเซอร์ไบจานครับ 1. ภูเขาแห่งไฟ ยานาแดก หรือภูเขาแห่งไฟ ตั้งอยู่ที่แหลมอัปเชรอน ในทะเลสาบแคสเปียน มีลักษณะเป็นเนินเขาทอดตัวยาว และบางจุดมีไฟลุกติดตลอดเวลา เนื่องจากภายใต้เนินเขาหินทรายนั้นมีแหล่งก๊าซธรรมชาติสะสมอยู่ เมื่อก๊าซเกิดการรั่วไหลก็ลุกติดไฟ กลายเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้มาชมความอัศจรรย์ของภูเขาแห่งไฟที่ไม่เคยมอดดับนี้ เมื่อราวศตวรรษที่ 13 มาโคโปโล นักเดินทางและพ่อค้าชาวเวนิส เคยเดินเรือผ่านดินแดนแห่งนี้ และเห็นปรากฏการณ์ภูเขาแห่งไฟ จึงจดบันทึกไว้ แล้วนำไปเผยแพร่เล่าเรื่องราวของดินแดนที่ไฟไม่เคยมอดดับ ทำให้อาเซอร์ไบจานถูกเรียกขานว่าดินแดนแห่งไฟ ซึ่งสอดคล้องกับชื่อของอาเซอร์ไบจานที่นักประวัติศาสตร์เชื่อว่ามาจากภาษาเปอร์เซียโบราณที่แปลว่าดินแดนแห่งไฟศักดิ์สิทธิ์เพราะดินแดนแห่งนี้เคยนับถือศาสนาโซโรแอสเตอร์ หรือลัทธิบูชาไฟที่ถือกำเนิดขึ้นเมื่อ 2,600 ปีก่อน ชาวอาเซอร์ไบจานโบราณจึงเรียกตัวเองว่าอาเซอริที่แปลว่าชาวไฟ 2. วิหารแห่งไฟ อาเตสกาแห่ง baku หรือวิหารแห่งไฟ baku เป็นศาสนสถานเก่าแก่ในเมืองซูราฮานี แต่เดิมนั้นเคยเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู และศาสนาโซโรแอสเตอร์ มีลักษณะเป็นหมู่อาคารล้อมรอบโถงกลาง ซึ่งเป็นแท่นบูชาสี่เสา มีเปลวไฟพวยพุ่งจากแท่นบูชาแห่งนี้ตลอดเวลา ส่วนหมู่อาคารที่ล้อมรอบจะใช้เป็นที่พักของพระ คาดว่าถูกสร้างขึ้นในช่วงที่ศาสนาโซโรแอสเตอร์กำลังเริ่มต้น และรุ่งเรืองในเวลาต่อมาส่วนอายุที่แน่นอนของวิหารแห่งนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกัน อาเตสกาแห่งบาตู คือวิหารไฟแห่งแรก ก่อนที่จะแพร่เข้าสู่อิหร่าน วิหารแห่งนี้ตั้งอยู่บนหลุมแก๊สธรรมชาติ ทำให้บริเวณแท่นบูชาเกิดไฟแห่งนิรันดร์ลุกโชนตลอดเวลา ในสมัยโบราณกลุ่มผู้นับถือลัทธิโซโรแอสเตอร์ จะถือว่าอาเตสกาแห่ง baku หรือวิหารแห่งไฟ baku นี้เป็นสถานที่จาริกแสวงบุญอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ไฟที่วิหารแห่งนี้มอดดับลงไปเมื่อปี 1969 ปัจจุบันจึงใช้วิธีต่อท่อส่งก๊าซจากเมืองใกล้เคียง เพื่อจุดไฟของวิหารให้ลุกโชติช่วงอีกครั้ง ปัจจุบันวิหารแห่งไฟได้รับสถานะเป็นแหล่งอนุรักษ์ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของอาเซอร์ไบจาน และยังเป็น1ใน3ของสถานที่ชมปรากฏการณ์แห่งไฟยอดนิยมของอาเซอร์ไบจานด้วย 3. น้ำพุแห่งไฟ นอกจากภูเขาแห่งไฟและวิหารแห่งไฟแล้ว ใกล้เมืองแอสตาราทางตอนใต้ของอาเซอร์ไบจาน ยังมีน้ำพุแห่งไฟหรือยานาบุลัก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เพื่อมาชมปรากฏการณ์ประหลาดไฟลุกติดบนน้ำ ซึ่งชาวอาเซอร์ไบจานเชื่อว่าเป็นน้ำที่มีคุณสมบัติในการรักษาอาการเจ็บป่วย จึงมีผู้คนเดินทางมาตักน้ำพุแห่งไฟนี้ไปดื่มเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บ และใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ด้วย ความจริงแล้วนี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากแหล่งน้ำใต้ดิน มีก๊าซมีเทนผสมอยู่ปริมาณมาก เมื่อน้ำจากใต้ดินถูกส่งผ่านท่อเหล็กขึ้นมา และลองจุดไฟ น้ำก็จะลุกติดไฟ นั่นหมายความว่าใต้ผืนดินของอาเซอร์ไบจานอุดมไปด้วยก๊าซธรรมชาติมากมายมหาศาล สมกับที่อาเซอร์ไบจานเป็นหนึ่งในประเทศผู้ผลิตน้ำมันที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สามารถผลิตน้ำมันได้ประมาณ 800,000 บาร์เรลต่อวัน และก๊าซธรรมชาติกว่า 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี 4. กรุง baku อาเซอร์ไบจานมีอาณาเขตติดต่อกับรัสเซียทางทิศเหนือ ทิศใต้ติดกับอิหร่าน ทิศตะวันออกติดกับทะเลสาบแคสเปียน ทิศตะวันตกติดพรมแดนอาร์เมเนีย ทิศตะวันตกเฉียงเหนือติดกับจอร์เจีย มีกรุง baku หรือบากีเป็นเมืองหลวง และยังเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอีกด้วย ในช่วงครึ่งหลังของคริสตวรรษที่ 19 มีการค้นพบน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ จึงนำความมั่งคั่งมาสู่เมือง baku ทำให้เมืองหลวงแห่งนี้มีความหลากหลายและยังเป็นศูนย์กลางด้านวิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม และอุตสาหกรรมของประเทศ สิ่งที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความหรูหราทันสมัยของเมืองหลวง baku เช่น สนามบินนานาชาติ heydar aliyev เปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อปี 2014 เป็นสนามบินที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงามทันสมัย เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทำให้สนามบินแห่งนี้ถูกยกให้เป็นสนามบินที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ตึก flame towers หรือตึกแห่งเปลวไฟ ตึกที่สูงที่สุดของ baku มีความสูง 190 เมตร ลักษณะคล้ายเปลวเพลิงกำลังโชติช่วง ภายในตึกเป็นทั้งอพาร์ตเมนต์ โรงแรม และออฟฟิศ ในช่วงกลางคืนจะมีการแสดงไฟบนตึกเป็นภาพเคลื่อนไหวโชว์นักท่องเที่ยว baku บูเลวาร์ด ทางเดินริมทะเลแคสเปียนที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในทางเดินเลียบทะเลที่ยาวที่สุด มีบากูอาย ชิงช้าสวรรค์สูง 60 เมตร ตั้งโดดเด่นที่นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปนั่งชมวิวทะเลได้ ใจกลางเมือง baku คือถนนนิซามี ถนนสายช้อปปิ้งที่มีร้านค้าชื่อดังมากมาย รวมทั้งร้านอาหารหลากหลายสไตล์ อาคารที่ทำการรัฐบาลที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบบาโรก สร้างขึ้นในสมัยที่อาเซอร์ไบจานยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต ภายในเป็นสถานที่ตั้งของหน่วยงานราชการและกระทรวงต่างๆ รวมทั้งยังเป็นสัญลักษณ์แห่งอิสระด้านการบริหารประเทศของอาเซอร์ไบจานด้วย 5. ย่านเมืองเก่าอิเซรีเซแฮ ภายในเมืองหลวง baku จะแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 ส่วน คือย่านตัวเมืองใหม่ที่หรูหรา ย่านตัวเมืองที่สร้างขึ้นในสมัยโซเวียต และย่านเมืองเก่าอิเซรีเซแฮที่ถูกล้อมรอบด้วยกำแพงเมืองโบราณ ปัจจุบันย่านเมืองเก่าเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง เนื่องจากเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมแบบยุคกลาง โบราณสถานสำคัญเก่าแก่ และเป็นสัญลักษณ์ของเมือง baku ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เช่น พระราชวังซีวันซาที่สร้างขึ้นในสมัยศตวรรษที่ 15 ได้รับการยกย่องให้เป็นไข่มุกน้ำงามของสถาปัตยกรรมอาเซอร์ไบจานและหอคอยพรหมจรรย์ ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของกรุง baku สร้างขึ้นเมื่อ 600-700 ปีก่อนคริสตกาล และไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ใด แต่ก็มีความเชื่อว่าอาจใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของกลุ่มผู้นับถือศาสนาลัทธิโซโรแอสเตอร์ ส่วนที่มาของชื่อหอคอยพรหมจรรย์ นักประวัติศาสตร์หลายคนเชื่อกันว่า เป็นเพราะหอคอยแห่งนี้ไม่เคยถูกทำลายโดยศัตรูใดๆ ทำให้ยังคงความบริสุทธิ์เหมือนดั่งวันแรกที่สร้างขึ้น 6. อุทยานแห่งชาติโกบุสตาน อุทยานแห่งชาติโกบุสตานได้รับการประกาศให้เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของอาเซอร์ไบจานเมื่อปี 1966 เพื่ออนุรักษ์ภาพเขียนและภาพสลักบนหินเกี่ยวกับสัตว์ การล่าสัตว์และวิถีชีวิตในยุคก่อนประวัติศาสตร์กว่า 6,000 ชิ้น ที่มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ 5,000 ถึง 30,000 ปี ซึ่งถือเป็นหลักฐานว่าบริเวณแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่มนุษย์ยุคหินเคยตั้งรกรากอยู่นอกจากนี้ยังพบร่องรอยที่อยู่อาศัยและหลุมศพของมนุษย์ยุคหินเก่าจนถึงยุคกลางด้วย องค์การยูเนสโกประกาศให้ภาพเขียนและภาพสลักหินของโกบุสตานเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เป็น Outstanding Universal Value หรือเป็นสถานที่ที่มีคุณค่าโดดเด่นอันเป็นสากล คือมีคุณค่าทางวัฒนธรรมหรือทางธรรมชาติที่มีความสำคัญ เหนือขอบเขตพรมแดนรัฐชาติจึงควรได้รับการปกป้องคุ้มครองในฐานะเป็นมรดกของมนุษยชาติ 7. ภูเขาไฟโคลนแห่งโกบุสตาน ภายในอุทยานแห่งชาติโกบุสตานยังได้ชื่อว่าเป็นแหล่งที่มีภูเขาไฟโคลนมากที่สุดในโลก คือมีมากถึงกว่า 700 ลูก กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกแห่งของอาเซอร์ไบจาน ภูเขาไฟโคลนเกิดจากการหลอมเหลวของหินอัคนีหรือแมกมาใต้ผิวโลก ผสมผสานกับก๊าซและเกิดแรงดันผ่านผิวโลกที่เป็นโคลนขึ้นมา ลักษณะของภูเขาไฟโคลนจะมีรูปร่างคล้ายโดม ค่อยๆโป่งนูนขึ้นมา แล้วขยายใหญ่ขึ้นก่อนจะแตก เนื่องจากมีแรงดันและมีอุณหภูมิเย็นสามารถจับต้องได้ ภูเขาไฟโคลนบางที่สามารถจุดไฟติดได้ เช่นในอาเซอร์ไบจาน เนื่องจากใต้พื้นดินนั้นมีแหล่งน้ำมันปิโตรเลียม 8. พระราชวังข่านชากี พระราชวังแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองชากีทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอาเซอร์ไบจาน สร้างขึ้นในช่วงปี 1797 โดยมูฮัมหมัดฮัสซัน ข่านผู้ปกครองดินแดนในขณะนั้น เพื่อเป็นตำหนักฤดูร้อนสำหรับข่านผู้ปกครองอาณาจักรข่านชากี ทั้งภายในและภายนอกพระราชวังตกแต่งอย่างวิจิตรตระการตา แต่ละห้องจะตกแต่งด้วยจิตรกรรมฝาผนัง บอกเล่าความเป็นมาของอาณาจักรข่านชากี ประดับกระเบื้องหลากสีตามศิลปะอิสลามและกรุกระจกสี ส่วนภายนอกอาคารตกแต่งด้วยน้ำพุ สระน้ำ และสวนที่หรูหรา 9. สุสานนักบุญศักดิ์สิทธิ์ดิริบาบา นี่คือสถาปัตยกรรมชิ้นเอกแห่งราชวงศ์ชีวานผู้ปกครองอาเซอร์ไบจานในช่วงศตวรรษที่ 9-16 สุสานแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองมาราชาสร้างขึ้นเมื่อราวศตวรรษที่ 14 เพื่ออุทิศแด่ท่านเชคดิริบาบา นักบุญผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอาเซอร์ไบจานให้ความเคารพนับถืออย่างมาก ตัวอาคารมี2ชั้น สร้างเจาะเข้าไปในหน้าผาหิน ภายในสุสานตกแต่งด้วยภาพโมเสกที่งดงามปัจจุบันถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอาเซอร์ไบจานจะมาแสวงบุญและสักการะนักบุญศักดิ์สิทธิ์ดิริบาบาเป็นประจำทุกปี